สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปรีวิวหนังที่ดูมา วันนี้จะมารีวิวหนังเรื่อง I AM LEGEND ข้าคือตำนานพิฆาตมหากาฬโอ้ชื่อยาวมาก เรื่องนี้นำแสดงโดยวิลสมิธที่หลายคนก็น่าจะรู้จักดีเพราะมีผลงานมาหลายเรื่องมาก เรื่องนี้พูดถึงเหตุการณ์โลกล่มสลาย หลังจากเกิดเหตุการณ์ไวรัสระบาด ก็หนังแนวซอมบี้แหละเนาะ โดยส่วนตัวแล้วหนังแนวเกี่ยวกับโลกล่มสลาย ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าอะไรนะ Apocalypse เหรอ เออ ประมาณนั้นแหละ เรื่องเล่าถึงเหตุการณ์ไวรัสระบาด โดยที่ระบาดในอเมริกา พระเอกชื่อว่าด็อกเตอร์โรเบิร์ตเนวิล เป็นเหมือนเจ้าที่ทางการของทหารอะ เอ่อพอไม่เกิดเหตุการณ์นี้แล้ว เขาก็อพยพคนออกไปที่อื่นหมด สุดท้ายเหลือพระเอกกับหมาตัวหนึ่งหมาชื่อแซม เออใช้ชีวิตกันไปแล้ว พระเอกก็ที่สาเหตุที่ไม่ยอมทิ้งเมืองไปก็เพราะว่าพระเอกพยายามจะหาทางรักษา เพราะว่าพระเอกก็เป็นด็อกเตอร์เนาะเขาก็เลยพยายามจะทดลองใช้ยาตัวนู้นตัวนี้โดยทดลองกับหนู แล้วก็เฝ้าดูอาการ แล้วก็มีเหตุการณ์ที่พระเอกไปจับผู้ป่วยมาได้ ผู้ป่วยในนี้ก็คือตัวซอมบี้เนี่ยเออเอามาทดลองฉีดเซรุ่ม แล้วก็ดูอาการ แต่มันก็เหมือนจะไม่มีอะไรเกิดขึ้น ก็แล้วพระเอกก็ใช้ชีวิตไป ใช้ชีวิตตามปกติ อ่า ไปร้านวิดีโอ ไปหาอาหาร ไปเก็บพืชเก็บผักกินอะไรเงี้ย ออกล่าสัตว์ พยายามใช้ชีวิตอยู่รอดอ่ะ อืม แล้วก็มีเหตุการณ์หนึ่งที่ทำให้พระเอกเสียหมาคู่ใจไป ซึ่งพูดถึงฉากนี้เนาะเราก็รู้สึกว่าเดี๋ยวหนังจะต้องเข้าสู่โหมดทรมานใจแน่เลย เพราะว่าเราดูมาเกือบครึ่งเรื่อง พระเอกก็ใช้ชีวิตตามปกติ แต่พอเสียหมาไปนี่ พระเอกเริ่มรู้สึกว่าโดดเดี่ยวเหงาทำให้แบบคิดอะไรหรือว่าตัดสินใจอะไร โดยไม่มีการไตร่ตรองไว้ก่อนอ่ะ อืมทำอะไรไป อยากทำก็ทำอ่ะ ตามไปตามอารมณ์ จนพาให้ตัวเองแบบเดือดร้อนเกือบตาย สุดท้ายก็มีเรียกว่านางเอกได้ไหมเออนางเอกโผล่มาช่วย แล้วก็พากลับเข้ามาในที่พัก แล้วสิ่งที่ทำให้นางเอกเจอพระเอกได้ก็คือ ทุกๆวันตอนเที่ยงพระเอกจะไปที่ท่าเรือแล้วก็เหมือนพูดเขาเรียกอะไรลงวิทยุหรืออะไรสักอย่างเนี่ย เพื่อกระจายเสียงว่าเออ ถ้าใครแบบซ่อนตัวอยู่หรือว่าใครเดือดร้อนน่ะให้ไปหาพระเอกได้พระเอกมีที่พักให้มีอาหารให้กิน เหมือนว่าความที่พระเอกเหงาก็เลยต้องการว่าเออ ถ้ามีผู้รอดชีวิตในเมืองก็สามารถมาพึ่งพาพระเอกได้ แต่ว่ามันก็เหมือนไม่มีใครไม่มีใครอยู่แล้วเนาะอืม พอเกิดเหตุการณ์ที่พระเอกสูญเสียหมาไปก็นั่นแหละอย่างที่บอกความฟุ้งซ่านความไร้สติ ก็สุดท้ายทำให้พระเอกไปเจอกันนางเอก พอพระเอกฟื้นมาก็คุยกันว่า อืมทำไมถึงอยู่ที่นี่ส่วนนางเอกก็อธิบายเหตุผลว่าทำไมถึงเจอพระเอกได้ แล้วก็พูดถึงเป้าหมายที่จะไปต่อ ส่วนพระเอกก็หัวรั้นนะเนาะไม่ยอมไม่ยอมไปด้วยแล้วก็เกิดเหตุการณ์ ไอ้ซอมบี้เนี่ยบุกมาที่อพาร์ตเมนต์ แล้วก็ต้องหนีชีวิตรอดกันสุดท้ายด็อกเตอร์เนวิลเนี่ยก็ ช่วยให้นางเอกกับเด็กอีกคนนึงรอดไปได้ด้วยการเสียสละตัวเองและเรื่องก็จบ นางเอกไป ถึงที่ เป้าหมายที่ตั้งไว้ ที่อาณานิคมที่มีผู้ติดเชื้อแล้วก็จบตรงนี้ก็รวมๆสนุกดีนะเป็นการเล่าเหตุการณ์ซอมบี้ในรูปแบบหนึ่ง ปกติเราจะเห็นฝูงซอมบี้เยอะๆเดิน ช้าๆมาแล้วก็ผู้คนก็หนีไปเอาชีวิตรอดไป แต่อันนี้คือเหตุการณ์เหมือนเหมือนเกิดมาสักพักแล้วอะแล้วพระเอกก็ต้องใช้ชีวิตอยู่กับ สถานการณ์ปัจจุบันที่เป็นเมืองร้างไม่มีผู้คนแถมต้องเอาชีวิตรอดจาก ซอมบี้ด้วย ไอ้ซอมบี้เนี้ย แตกต่างจากซอมบี้เรื่องอื่นคือ มันโดนแดดไม่ได้ ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมนะอาจจะเป็นเพราะสาเหตุจากไวรัส ทำให้มันต้องไปซ่อนตัวอยู่ตามเงามืดในตึกในใต้ ดินอะไรพวกเนี้ยแต่มันจะออกมาตอนคืน ออกตอนคืนเนี่ยมันจะได้ยินเสียงมัน ระงมไปทั่วถนนเลยแต่กลางวันไม่มีพระเอกถึงออกมา ใช้ชีวิตตอนกลางวันได้ออกมาล่าสัตว์ออกมาเก็บหาอาหารอะไรพวกเนี้ย และที่ชอบอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องนี้มันซ่อนปมอะไรให้เราคิดตามนะคือมันจะมีฉากหนึ่งที่ไอ้ด็อกเตอร์โรเบิร์ตเนวิลเนี่ยเขาวางแผน จับไอ้ตัวซอมบี้มาเพื่อจะมาทดลองเซรุ่มใช่ไหม แล้วอีกสักประมาณวันสองวันเนี่ย มันก็มีเหตุการณ์ที่คล้ายๆกันที่ เหมือนจะมีคนอะ วางแผนคล้ายๆที่พระเอกทำอะ คือเรื่องมันก็ไม่เฉลยนะว่า ใครเป็นคนวางแผนจัดฉากล่อพระเอกเข้าไปหาแล้วก็จับพระเอก คือมันเป็นวิธีการเดียวกับที่พระเอกทำอ่ะ ซึ่งในหนังก็ไม่ได้เฉลยว่าเป็นฝีมือใครทำให้เราคิดว่าเฮ้ยหรือว่าซอมบี้มันคิดเองได้วะมันก็ไม่น่านะเพราะว่าดูทรงแล้วมันก็ไม่น่าจะมีความคิดเท่าไหร่เพราะว่า ออกมาแต่ละฉากก็จะวิ่งไล่กัด กระโจนเข้าใส่อย่างเดียวไม่น่าจะมี สติปัญญามากพอที่จะวางแผนอะไรแบบนี้ได้แต่สุดท้ายก็ นั่นแหละทำให้พระเอกเสียหมาไปนั่นแหละฉากนี้เลยแล้วอย่างที่สามที่ชอบคือ ภาพเมืองใหญ่ที่เขาทำมาให้เป็นเมืองร้างได้นี่คือสุดยอดเลยเนาะ การที่เห็นพระเอกไปทำนู่น ไปตีกอล์ฟไปขับรถในเมืองร้างเมืองใหญ่นี้เขาทำได้เนียนตามากเลยอันนี้ชื่นชมทีมงานผู้สร้างเลย แต่สิ่งที่อยากจะติ ก็มี อย่างเช่น เหตุผลที่พระเอกทำให้ตัวเองเดือดร้อนอ่ะทำให้เจอนางเอกอ่ะนั่นอ่ะมันเกิดขึ้นไวไปหน่อย พระเอกน่าจะโดนบีบมากกว่านี้อ่ะถึงจะทำแบบนั้นอ่ะแต่ก็โอเครับได้เพราะไม่งั้นเรื่องมันก็จะยืดเยื้อไปอีกส่วนอีกเรื่องนึงคือเรื่องที่หนัง ทิ้งปมให้เราคิดแต่ว่า ตกลงซอมบี้อ่ะมันคิดเองได้หรือมัน หรือใครเป็นคนทำ กลับมาบ้านแล้วก็ยังหมกมุ่นอยู่ว่า ทำไมเป็นอย่างนั้นทำไมเป็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยหนังทำมาภาคเดียวแต่ทิ้งปมให้มันคาใจคนดูนะในฐานะคนดูเรารู้สึกคาใจไงอืมมันน่าจะเล่าให้เคลียร์ไปเลยว่า อ๋อตกลงซอมบี้มันฉลาดนั่นแหละมันมีความคิดแหละแต่ว่ามันน่าจะยับยั้งความต้องการพื้นฐานไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยส่วนเรื่องการแสดงไม่ติดใจนะ ถึงจะมีคนเดียวเห็นอยู่แค่คนเดียวก็ มันก็แปลกตาดีมันก็เป็นอะไรที่แปลกใหม่ดีก็ คะแนนให้ก็ เจ็ดนะ เจ็ดจุดห้า ที่ตัดไปก็ตัดเรื่องที่บอกแหละมัน บางอย่างมันคาใจบางอย่างไม่เคลียร์แล้วก็ เหตุผลที่พระเอกทำมันไม่ค่อยสมเหตุสมผลเท่าไหร่ในมุมมองของดูอย่างเราอ่ะก็ สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับถ้าชอบก็กดไลค์กดติดตาม คลิปนี้แล้วก็คลิปต่อไปด้วยครับสวัสดีครับ
Six billion people on Earth when the infection hit. I will be at the South Street Seaport every day at midday when the sun is highest in the sky. How'd you sleep? Push them around. Eat, eat them. I'm not playing. Morning, Hank. And midway through the G's. God didn't do this.